วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนตัดท้ายวาว โดยที่เราไม่ต้อง ไปลงกลึง ใช้เครื่องมือที่เรามีครับ สว่านกับหินเจีย เดี๋ยวมาดูว่า ตัดแล้วหน้าตาเป็นไงและวิธีตัดทำยังไง เราก็ใช้เมจิกมาร์กเลยนะฮะ ผมเนี่ยจะตัดอยู่ที่ 72 มิล แล้วก็ระยะห่างจากเล็บวาล์วถึงท้ายวาล์วเนี่ย ผมจะห่างอยู่ประมาณ 3.5 มิลก็ mark ไว้นะครับเนี่ยโดยใช้เวอร์เนียร์ วัดแล้วก็ ใช้เมจิกของเรา mark ไว้ เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดกันทำไง นี่นะครับ ตำแหน่งที่เรา mark ไว้ ผมจะทำการ บากร่องเล็บวาล์วก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง ครับเราก็เปิดสว่านเลย ล็อกรอบไว้ แล้วก็ใช้นี่ครับหินเจียเปิดเลย ก็มาใส่ให้ นี่ครับ มันก็จะได้ร่องแบบนี้ ต่อไปก็ตัดท้าย เดี๋ยวมาดูกัน ครับตัดท้ายก็เหมือนเดิม ขยับ เนี่ยมาที่ mark ที่เราวัดไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ครั้งนี้เราจะตัดขาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนตัดเสร็จแล้วเป็นไง นี่ครับ เสร็จแล้วหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ใช้กระดาษทรายซ้อนหรือว่าตะไบก็ได้ เก็บ paper ที่หัววาล์วครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดลบคมตรงที่เราจิกให้เล่มล็อกวาล์วลงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการชุบวาล์วให้ดูว่าชุบท้ายวาล์วว่าทำกันยังไง ขอบคุณครับ